แม่ลอตเตอรี่ไม่กิน เรากินของที่โบดูหนูนึกว่ากินนมเปล่า
มันก็เป็นนมแล้วเนี่ยแม่ แม่รู้ไหมตอนนี้หนูกินนมอยู่
แต่แม่กิน
แต่มันจะหวานมากนะมันเป็นนมเปล่า จึ๊บพอ
แม่เหมือนนมธรรมดา ใช่ไหม
เป็นไร
ใช่ไหมมามี มันเหมือนแค่นมเทใส่น้ำแล้วก็เอามาให้เรากิน
มันเป็นยังไงอ่ะ
รู้สึก มันจืดมากมีฟองฟ้าอยู่ เราชอบกินชาเย็น เพราะว่า มันไม่มีฝุ่นอะไรอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
ชอบช็อกโกแลตเราไม่ชอบโกโก้แล้ว
จะชอบชานมแล้วเหรอ
ชาเย็น
อืม ชาเย็น
มันอร่อยกว่าโกโก้
อืมตอนนั้นโกโก้อร่อยสุดพี่โบซื้อชานมมาไม่กิน อันนี้เริ่มมาเปลี่ยนเป็นชานมแล้ว
ถ้ามันอร่อยอะ
อร่อยก็อร่อยไงก็ไม่ว่าอะไร
เพราะว่าโกโก้อะมันเป็นอะไรนะมันมีอะไรเสียงอะไรอยู่ข้างล่างก็ไม่รู้ เสียงที่มันเป็นสีเหลืองโกโก้อะ
ร้านนี้โกโก้มันจะแบบ มันจะข้นๆ
อะไร
ดูดิ อะไรสีมันข้นๆอยู่ข้างล่างอ่ะ เออ
ของใครเส้นอะไรปาดเป็นหลายแต่บัดนี้
เส้นเล็กค่ะ
จังได้สิกินเบิด
เส้นเล็กอะไรเนี่ย
ของหนูเส้นมาม่า อันนี้เส้นอะไร
เส้นอะไรอ่ะ
โอ้ยแม่ฮ้อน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 
เส้นมาม่า
มาม่านี่ไง
อ่า มา
อันนี้มาม่าป่ะค่ะ
อันนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อะไร
อ๋อเนื้อของหนูทอด
ผักนิดเดียว
ว้า
ทำยังไงถึงจะกินหมด
เอา
ทำไมเขาให้เยอะจังอ่ะ
ทำไมให้เยอะจังทำไมยายให้เยอะจัง
อุ๊ย แม่ดูนะพริก 5 ช้อน
อย่าใส่พริกเยอะเอา จ้า เอาทีละคน
เกียบทำไมตะเกียบมันยากจัง เกียบหลายสี
สีขาวอ่ะ
ทำไมมันหนีบยากจัง
เปิดไว้ก่อน เอาเผื่อแม่หรือยัง
ใส่พริกให้หน่อยนิดนึง
ใส่นิดนึง
จะกินหมดไหมเนี่ยเยอะมาก
ไม่ใส่พริกให้หน่อย
แม่ใส่ให้แก้วหนึ่ง
ไม่ใส่พริกให้หน่อยนิดเดียว
เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้
2 ช้อนพออยู่กับแม่ ถ้าอยู่โรงเรียนเนี่ยใส่แบบนี้
300แล้วเนี่ยไม่ใช่200แม่ใส่ให้หนูหน่อย
เออมันสามตาม
ชิมหรือยังก่อนจะปรุงอ่ะชิมหรือยัง โอเค
เยอะมากเลย
ค่ะ อันนี้การ์ตูนอะไร
ฮ้อน
กินหมดแน่เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
กินหมดแน่นะ ลูกชิ้น
กินอะไรเขาใส่
ใส่น้ำส้มนิดนึงจะได้ตัดเลี่ยน
ไม่ใช่
ตัดเลี่ยนไง
ขันเลี่ยนทำไม มันก็เลี่ยน
พ่อเปิดหน้าต่างรถออกแม่มันเอา
เงียบมาแล้ว
ฮะ
เงียบมาแล้ว
ยังก่อน
เงียบไปแล้ว
ถ้าสมมติเปิดจุดมันสามารถขโมยของก็ได้
เครื่องออกมา
แง้มแง้มแง้ม
เผื่อคนมาขโมยของ
มักมันอย่างมัน
ส่วนบ้านเพิ่นบ่ดกคือบ้านเฮาดอกเลย ต้องใส่เปรี้ยวอีกหน่อยนึง เจ๊ถอยออกจากศอกแม่อีกหน่อย
เดี๋ยวรอ
เจ๊ถอยไปอีก
ให้หายไว้ก่อนยังไง
โยอันช่วงดูๆมันก็เซาร้อนดอก
ร้อนร้อน
ไม่ใส่อะไรอ่ะ
ซอสพริกมันเผ็ด ลองไหมล่ะ
เอาพี่เหรอ
ลองก่อน
เผ็ดมากเลยไหม
ก็เผ็ดนิดนึง
ไม่กินนะ
เอาพี่หนูเทเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะจวก
เอาชิมของแม่นิดนึง
ไม่ ได้ หนูอยากกินลูกชิ้นแบบ